สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอิงเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่แถวเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะอยู่ที่ Crystal Design Center นั่นเองหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม CDC นะคะ วันนี้นะคะอิงจะพาทุกคนมาสาขาน้องใหม่นั่นเอง แต่ไม่ได้ใหม่ล่าสุดนะจ๊ะมีใหม่กว่านี้อีกแต่ว่าขออุบไว้ก่อน วันเนี้ยนะคะอิงอาจจะพาทุกคนมาดูสาขา CDC ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาขานี้จะมีของเยอะเหมือนสาขาอื่นหรือเปล่า และจะมีจุดเด่นอะไร ลองตามไปกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับสาขานี้จะบอกว่าสาขาเนี้ยสินค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนอีกอย่างนะคะมาง่ายมากๆ ถ้ามาจากรามอินทรามุ่งหน้าตรงไปสุขุมวิทนะคะ เข้าประตูที่ 2 ได้เลยนะคะพอเจอน้ำพุนะคะ วนขวามือนะคะ เจอลานจอดรถก็จอดรถได้เลยนะคะ พอลาน Pet Lovers Centre นะคะ ติดกับลานจอดรถเลย นอกจากนั้นนะคะ หน้าร้านยังมีสวนนะคะ สามารถพาน้องมาเดินเล่นได้อีกนะคะ ที่เนี่ยครบจริง ๆ ค่ะทุกคน สำหรับเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะ ถ้าใครเดินทางกลับบ้านนะคะอิงก็อยากให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะอิงก็แนะนำมาที่ร้าน Pet Lovers Centre นะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น เพราะว่าร้าน Pet Lovers Centre นะคะ เปิดให้บริการทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย